ข้อ 12.17 นะครับ ความดันเกจของน้ำณจุด 1 ในท่อเท่ากับ 3 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล อัตราเร็วของน้ำคือ 1 เมตรต่อวินาที ให้คำนวณหาความดันเกจณจำนวนที่ตำแหน่งที่ต่ำกว่าจุดแรก 20 เมตรนะครับ โดยที่ท่อมีตำแหน่งที่2เนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดเป็นครึ่งหนึ่งของจุดแรก ก็คือตำแหน่งที่1นะครับ ให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่1นะครับ มี P1 ความดันเกจนะครับ เท่ากับ 3 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาลนะครับ พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่หน้าตัดท่อ A1 นะครับ มีความเร็วของของเหลวหรือของไหลเป็น V1 ให้หาณตำแหน่งที่ 2 ที่อยู่ต่ำลงมา 20 เมตรนะครับ มีพื้นที่เป็น A2 นะครับ โดยที่ A2 เนี่ยเท่ากับ A1 ส่วน 2 นะครับ และมีความเร็วเป็น V2 จากหลักความต่อเนื่องนะฮะหลักความต่อเนื่อง continuity นะครับ ปริมาตรของไหลที่ผ่านพื้นที่ A1 จะเท่ากับปริมาตรของไหลที่ผ่าน A2 ด้วยนั้นเราจะสามารถในช่วงเวลาเท่ากันนะถ้าเราบอกว่า v เท่ากับ dx by dt นั้นถ้าเกิดช่วงเวลาที่เท่ากันนะครับ เราจะได้ปริมาตรคือ a คูณ dx by dt เท่ากับ a คูณ dx by dt ถ้าใช้เวลา dt เท่ากันนะครับ ก็จะหารกัน นั้น a คูณ x ก็คือ volume ซึ่ง a dx by dt นั่นก็คือ a 1 v 1เท่ากับ a 2 v 2นั่นเองนะครับ นั้นจากเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราแทน A นะด้วยพื้นที่ตัวแปรใดๆนะโจทย์บอกพื้นที่เรามาไหม โจทย์ไม่ได้บอก นะ เราก็ติดเป็นตัวแปร A ไปงั้นแหละนะแล้วเราจะได้ A 1 V 1คือ 1 เมตร per sec เราแทน A 2ด้วย A 1ส่วน2 V 2คือสิ่งที่เรายังต้องการจะหา ดังนั้น A 1ตัดกันไป เราได้ V 2เท่ากับ 2 เมตร per sec นะครับ นี่คือข้อมูลที่โจทย์ให้เรามา จากสมการแบร์นูลี เนี่ยข้อมูลเราย้อนกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวลืม เท่ากับ a 1ส่วน2อันนี้ a 2 a 1นะครับของเหลวมีความเร็ว v 1อันนี้ของเหลวมีความเร็ว v 2ความสูงอยู่ห่างกัน 20 เมตร นะครับ จากสมการของแบร์นูลีเราได้ p 1บวก rho g h 1บวก1ส่วน2 rho v 1ยกกำลัง2เท่ากับ p 2บวก rho g h 2บวก1ส่วน2 rho v 2กำลัง2นะครับ เราให้ ตำแหน่ง h2 เนี่ยเท่ากับ0เป็นตำแหน่งอ้างอิง ดังนั้น ตำแหน่ง h1 ก็คือ 20 เมตร นะครับ เราแทนความดัน นะครับเกจด้วยความดันสมบูรณ์ก็คือ P1 ลบ PA บวก rho G H1 บวก1ส่วน2 rho V1 กำลัง2เท่ากับ P2 ลบ PA บวก rho G H2 บวก1ส่วน2 rho V2 กำลัง2นะครับ แล้วเราก็แทน H2 เท่ากับ 0 H1 เท่ากับ 20 เมตร งั้นเราก็จะได้ P1 ลบ PA บวก โร G นะครับ H1 บวก1ส่วน2โร V1 กำลัง2เท่ากับ P2 ลบ PA บวก1ส่วน2โร V2 ยกกำลัง2เราจับอันนี้มารวมกันนะครับ นั้นเราจะได้นะครับ ย้ายนะครับเราได้ P2 ลบ PA เท่ากับ P1 ลบ PA บวกโร GH1 บวกด้วย1ส่วน2โร V1 กำลัง2ลบ V2 ยกกำลัง2นะครับ งั้นที่เหลือเราแทนค่า P2 ลบ <coughs> PA ก็คือ gauge pressure นะครับ เรารู้ว่าความดันเกจที่ตำแหน่งที่ 1 คือ3คูณ10กำลัง5ปาสคาล โร GH นะน้ำความหนาแน่นของน้ำคือ10กำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คือ 9.8 H ก็คือ 20 นะครับ โรก็คือ10กำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร V1 ก็คือ 1 เมตรต่อวินาที V2 ก็คือ 2 เมตรต่อวินาที แทนค่าลงไปที่เหลือกดเครื่องคิดเลขเราจะได้นะฮะความดันเกจที่ตำแหน่งที่ 2 มีค่าเท่ากับ 5.0 คูณ 10กำลัง5ปาสคาล